อ่ามี ซี อี โอ มานะ ลุงคิมอย่าทำให้ผมผิดหวังนะลุงคิมนะ โอ้โหมาถึงก็ทองเลยนะครับ นี่แหละลุงคิมพลังลุงคิม stand ลุงคิมนะสิบหมุนเดียวได้เลยหรือเปล่าไหนดูสิ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าวันนี้นะครับก็มีอัปเดตเยอะแยะเลยเนาะแต่ว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปกดกาชาหาน้อง Edle นะครับน้องปลาหมึกตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม Counter Side นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปกดกาชากันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู skill ของน้อง Edle กันสักนิดหนึ่งละกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหน้าตาของน้อง Edle นะครับผมเดี๋ยวเราดูข้อมูลของ Edle สักนิดหนึ่งละกัน Edle ก็เป็นตัวละคร ประเภทเคาน์เตอร์นะครับที่เป็นสาย class sniper นะโจมตีได้แค่ตัวละครบนพื้นเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวดู skill สักนิดหนึ่ง ตัว skill ของ Edle นะครับ skill ของ Edle การโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการ summon อ่า summon ตัวละครออกไปโจมตี เอ โอ อี ใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ passive ของน้องเนี่ยก็คือ จะทำให้ตัวที่ summon ออกไปนะครับตีพวกตัวละคร corrupt กับตัวละคร soldier หรือพวกตัวละครทหารเนี่ยแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็การโจมตีของเธอเนี่ยจะ debuff เป้าหมายเป็นเวลา สิบสอง วินะครับหลังจากที่ เป้าหมายที่ติด debuff ตายเนี่ยจะ summon พวก summon ของน้องขึ้นมาอีก ห้า ตัวในสนามนะครับผมอ่า skill Edle เนี่ยก็ดูเราเป็น skill ที่เอาไว้ anti พวกตัวละคร class ทหารมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นทหารเนี่ยปกติมันจะเลือดน้อยอยู่แล้วนะครับ โดนตีแป๊บเดียวก็ตายนะ ก็ใครที่เล่นทีมทหารเนี่ย รับรองว่าถ้าเจอน้องเข้าไปนี่จบเลยนะครับ จี จี เลย สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ต่อมาอีกอันนึงเป็น skill พิเศษนะครับ ก็จะ summon ปากขึ้นมาแดกศัตรูนะครับ อ่า ก็เป็นทำ damage เอ โอ อี ใส่เป้าหมายที่ไกลที่สุดนะครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยยัง ทำการล้างเกราะของศัตรูด้วยนะ ไอโล่ที่เป็นเลือดขาวๆของศัตรูนะครับ ล้างออกด้วยนะ ก็เอาไว้แก้ทางตัวอย่างพวก ฮิลเด้ได้นะครับ หรือพวกแอทโรเซ่ที่แอทโรซาที่มันมีเกราะเยอะๆนะครับ ก็เอาเอาไว้แก้ทางได้เหมือนกัน และสุดท้ายนะครับ ulti ของน้องก็จะทำ damage เอ โอ อี ใส่ศัตรูด้านหน้านะครับ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยเสียความแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินะครับ ถ้าอัพ skill นี้จนถึงเลเวลห้าเนี่ยก็จะมีลดหลบหลีกของศัตรูด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ Edle นะครับ เก่งพอสมควรเลย อ่า คลอส คอสของ Edle จะอยู่ที่ สี่ นะครับ ก็ถือว่าแพงกว่าปกตินิดนึงเนาะ แต่เป็น sniper นะครับ น้องก็จะยืนอยู่แถวหลังอย่างเดียว อ่ะ ก็เดี๋ยวดู skill ของน้องสักนิดนึงละกันว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกดกาชากันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Edle ตอนโผล่ออกมานะครับ ก็จะเหมือนถูก summon ออกมาจากเงาเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นท่าโจมตีปกติของน้องนะครับ ก็คือจะยืนอยู่กับที่แล้วก็ปาตัว summon ของน้องออกไปโจมตีเรื่อยๆนะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าเกิด summon ของน้องกำจัดศัตรูได้เนี่ย มันก็จะเสก summon เพิ่มขึ้นมาอีกห้าตัวนะครับ อ่า แล้วคราวนี้ skill สีฟ้านะครับ skill พิเศษก็คือจะเรียกปากขึ้นมางับแบบนี้นะ อ่า เรียกปากขึ้นมางับนะครับ โอเค ก็ดูธรรมดาธรรมดาเนาะ แล้วก็ ulti ของน้องหน้าตาเป็นยังไงไหนดูสิ โอ้ น้องสายทีนะ <laughs> เอาหมึก เอาหมึกเสกหมึกออกมาหม่ำนะครับ เนี่ย เสกหมึกออกมาโจมตีใส่ศัตรูด้านหน้านะครับ ก็คือศัตรูที่อยู่ด้านหน้าน้องทั้งหมดนะ จะโดนโจมตีหมดเลยนะครับ อ่า เห็นน้องแล้วเนี่ยก็นึกถึงตัวละคร อ่า ตัวร้ายใน Fullmetal Alchemist นิดนึงนะ แขนกลคนแปรธาตุนะครับ มีเด็กที่ใช้ตัวเงาแบบนี้ เงามีตาแบบนี้ คล้ายๆกันนะครับ เออ ให้อารมณ์เดียวกันเนาะ อ่า ก็เก่งเหมือนกันนะครับ Edle เนี่ยใช้ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมผิดหวังกับ Edle อย่างหนึ่งนะครับ ที่ เขาเอา Edle เข้ามาก่อนเนี่ย แล้วเขาลืมสิ่งสำคัญที่สุดของ Edle ไปนะครับ ก็คือ skin นะครับ เขาข้าม เขาข้ามตู้ทหารตูดงามของผมไป แต่ว่าเขาเอา Edle เข้ามา แต่ลืมเอา skin เข้ามาได้ยังไงเนี่ย ผมผิดหวังมากเลยนะครับ ผมตอนแรกเนี่ยว่าจะกดให้ได้ Edle แล้วก็ไปซื้อ skin น้องมานะ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับ ก็เขายังไม่เอา skin เข้ามา ก็เดี๋ยวผมเอา skin โชว์ไว้แล้วกันนะ เผื่อใครเห็นแล้วแบบ ลังเลว่าจะกดดีไหมเนี่ย นี่คือ skin ของน้องนะครับ สวยงามมากนะ น้องเซ็กซี่มากนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปกด GACHA กันเลยนะครับ กับน้อง Edle แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวผม ลืมไปเลยนะครับ ลืมไปเลยก่อนอื่น ก่อนจะกด GACHA เนี่ย ผมต้องใช้เทคนิคของผมก่อน เทคนิคส่วนตัวผมนะ คือเทคนิคลุงคิมนะครับ เดี๋ยวผมต้อง summon ลุงคิมก่อนนะ เฮ้อ ลุงคิมมี stand เป็นลุงคิมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ มี stand สองคนแล้วนะ คราวนี้ดวงเพิ่มสองเท่านะครับ ได้เวลาที่เราจะต้องไปกด GACHA กันแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าผมกดได้ หนึ่งร้อยสิบสอง หมุนนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้ Edle หรือเปล่านะ ตู้ Edle มีตัวอะไรที่ผมยังไม่มีบ้าง มีโรซาเลียด้วยนะครับ ก็โอเคนะ มีโรซาเลียที่ผมยังไม่มีนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรากดกันเลยนะกับ GACHA น้อง Edle นะครับผม ไหนดูซิว่าผมจะเกลืออีกหรือเปล่า อย่าเกลือเลยนะ เอาจริงๆผมไม่อยากเกลือนะครับ อ่า มี ซี อี โอ มานะ ลุงคิมอย่าทำให้ผมผิดหวังนะ ลุงคิมนะ โอ้โห มาถึงก็ทองเลยนะครับ นี่แหละลุงคิมพลังลุงคิม stand ลุงคิมนะ สิบหมุนเดียวได้เลยหรือเปล่า ไหนดูซิ เอ้ยอุตส่าห์ทองทั้งทีลุงคิมทำไมเรียกพวกแบบนี้มา เรียกพวกทหารแบบนี้มาได้ยังไงเนี่ยโอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หมุนที่ยี่สิบนะครับแต่ว่าก็ไม่เกลือมากนะได้ เอส เอส อาร์ ตัวแรกนะครับ อ่า โอเคมี ซี อี โอ นะมี ซี อี โอ ไหนดูซิดูซิทองอีกไหม โอ้ไม่ทองเว้ย ม่วงเว้ยม่วงเว้ยขาวแล้วม่วงเว้ยทองไหมทองไหมทองโอ้ทองทองอีกแล้วทองอีกแล้ว อ้าว ลุงคิมทำอะไรเนี่ยลุงคิมหยิบให้ถูกคนหน่อยดิ โอ้ตายละมามามาหมุนที่สามสิบนะครับไอ้ลุงคิมนี่ชอบหาทหารให้ผมนะเนี่ยยังไงเนี่ยลุงคิมฮะ อ๋อเอาหมุนที่สี่สิบนะครับโอ้ตายแล้วผม ไม่มีพอการันตีด้วยเนี่ยโอ้แบ็คเทลไอไอไอ ริปเปอร์นี่มาหาผมสามรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> เออเอาหมุนที่เท่าไหร่แล้วนะห้าสิบแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วหมุนที่ห้าสิบมา ไม่ทองแล้วอ่ะ ผมทองแค่สองรอบแรกนะทองอีกหน่อยทองปึ๊บโอ้ม่วงนะ ทองไหมโอ้ยทองทองทองได้ไหมได้ไหม อ้าวได้โรซาเลียนะครับลุงคิมสงสัยจะชอบโลลีแต่ไม่เป็นไรโรซาเลียนี่ตัวใหม่นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้ตัวใหม่อ่าได้ตัวใหม่ก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวกดให้หมดเลยละกัน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แย่เลยแย่เลย เอาทหารไหมผมอีกแล้วนะลุงคิมนะผมต้องเอาลุงคิมมาใส่เพิ่มดีไหมเนี่ยมาแล้วลุงมาแล้วอย่าทำให้ผมผิดหวังสิลุงคิมเจ็บมากเลยอ่ะ เอ้ามาสิบหมุนสุดท้าย <laughs> เออสิบหมุนหมุนที่ร้อยนะครับหมุนที่ร้อยมันต้องออกน้อง Edle ให้ผมดิ โอ้ skin ไม่มาทีน้องไม่มาหาเลยนะสงสัยเกมนี้จะไม่รักผมนะเนี่ยอ่ะอ่ะสิบหมุนนะครับลุงคิมเทคนิคนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ร้อยหมุนต้องได้นะ ร้อยหมุนต้องได้นะครับร้อยหมุนต้องได้ได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้นี่จบเลยนะลุงคิมนะเทคนิคนี้ โอ้มีได้ลุ้นอยู่นะ ซี อี โอ มานะครับได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ไหนดูซิทองไหม ขาวมาเอ้ยขาวขาวขาวยังได้ลุ้นอยู่ว่าจะทอง ม่วงแล้วม่วงแล้วทองนะทองนะลุงคิมนะลุงคิมนะลุงคิมเอ้ยลุงคิมหมุนที่ร้อย อ้าว